หาที่หลบเร็ว ลูกธนูนับร้อยกำลังพุ่งลงมาจากฟ้า และกลุ่มศัตรูกำลังวิ่งไล่ล่าคุณอยู่ แถมคลื่นลูกใหญ่ก็กำลังซัดมาจากทะเล อ๋อ และคุณก็กำลังอยู่ในยุคกลาง มันคงจะดีถ้าได้ซ่อนตัวอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินเพื่อหนีจากปัญหาทั้งหมดนี้ แต่ในอดีตอันไกลโพ้น มันยังไม่มีบังเกอร์นะสิ เพราะผู้คนในยุคนั้นสร้างป้อมปราการกัน มันมีโครงสร้างขนาดใหญ่และแข็งแรงที่ชาวบ้านสามารถซ่อนตัว ป้องกันศัตรู และรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ เอาล่ะ เรามาดูป้อมปราการที่เจ๋งที่สุดกัน ซึ่งป้อมปราการบางแห่งในรายการนี้เป็นป้อมปราการโบราณ และแทบจะไม่มีอะไรหลงเหลือแล้ว แต่ก็มีหลายแห่งที่ยังคงเหลืออยู่ และสร้างความน่าตื่นตะลึงให้ผู้คน และป้อมปราการแรกในรายการของเราจึงเป็นหนึ่งในป้อมปราการที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อพิจารณาจากพื้นที่ แต่ปัญหาเดียวคือป้อมปราการนี้ไม่ได้คงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เมื่อปีที่แล้วนักโบราณคดีได้ขุดพบป้อมปราการอายุ 3,000 ปี ในเทือกเขาคอเคซัสในรัฐจอร์เจีย ป้อมปราการยุคสำริดแห่งนี้มีโครงสร้างขนาดใหญ่ แต่ผู้เชี่ยวชาญยังไม่สามารถระบุขอบเขตของมันได้อย่างแน่ชัด เนื่องจากตอนนั้นมีต้นหญ้าสูงในบริเวณที่ขุดค้น พวกเขารู้แค่ว่าได้พบบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จนเมื่อถึงฤดูหนาวและต้นหญ้าแห้งตายไป เจ้าบางสิ่งที่ว่านั้นกลับใหญ่กว่าที่คิดไว้ถึง 40 เท่า นักโบราณคดีได้ส่งโดรนขึ้นสู่ท้องฟ้าและถ่ายภาพมามากกว่าหมื่นภาพ หลังจากนั้นพวกเขาจึงประเมินขอบเขตทั้งหมดของการค้นพบ แล้วจึงนำภาพเหล่านั้นมารวมกัน เพื่อสร้างแบบจำลองดิจิทัลของภูมิภาคและพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้ช่วยพวกเขาสร้างแผนที่ของป้อมปราการขึ้นมาได้ ซึ่งรวมถึงกำแพง หอคอย และชุมชนโดยรอบ พวกเขาพบว่าป้อมปราการแห่งนี้ได้ปกป้องผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงด้วยกำแพงขนาดมหึมาที่ทอดยาวถึง 1 กิโลเมตร มันตั้งอยู่ระหว่างหุบเขาสองแห่งทางตอนใต้ของจอร์เจีย หลายปีก่อน สถานที่แห่งนี้เคยเป็นจุดตัดระหว่างยุโรป ตะวันออกกลาง และทุ่งหญ้ายูเรเซีย ผู้คนบางส่วนอาศัยอยู่ที่นี่ บ้างก็มาเพื่อค้าขายสินค้า และบ้างก็ใช้มันเป็นจุดผ่านด่าน โดยชุมชนรอบป้อมปราการนี้ เพิ่มและลดขนาดลงตามฤดูกาล และนักโบราณคดียังพบเศษเครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือ กระดูกปศุสัตว์ และโบราณวัตถุอื่นๆจำนวนมาก ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีสังคมที่เจริญรุ่งเรืองอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อ 3,000 ปีก่อน ตอนนี้เราย้ายไปยังอิตาลีกันบ้าง ที่นั่นมีการสร้างป้อมปราการออซินีที่น่าทึ่งขึ้นในศตวรรษที่ 14 สิ่งก่อสร้างนี้ตั้งอยู่บนหน้าผา และทำเลที่ดีช่วยให้ผู้คนปกป้องดินแดนของตนจากศัตรู มันดูงดงามมาก แต่ลองนึกภาพดูว่ามันจะยากแค่ไหนในการสร้างมันขึ้นมาโดยปราศจากเทคโนโลยีที่ทันสมัย และหลังจากการก่อสร้าง 200-300 ปี ป้อมปราการนี้ก็ได้รับการบูรณะด้วยช่างก่อสร้าง และสถาปนิกที่มีทักษะระดับมืออาชีพ รวมถึงใช้วัสดุคุณภาพ และทำให้ป้อมปราการแห่งนี้ยังคงดูงดงามตระการตามาจนถึงทุกวันนี้ แม้ศัตรูจะพยายามทำลายมันหลายครั้ง แต่มันก็ยังยืนหยัดอยู่ ชาวอิตาลีได้ติดตั้งกังหันลมและถังเก็บน้ำฝนไว้ภายในป้อมปราการ เพื่อให้ผู้คนสามารถอาศัยอยู่ในป้อมปราการได้อย่างอิสระเป็นเวลานาน นอกจากนี้ อาคารหลังนี้ยังมีชั้นใต้ดินอีก 5 ชั้น ที่เคยถูกใช้เพื่อเป็นทางแอบเข้าออกป้อมปราการ ลองดูป้อมปราการอันสง่างามที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของคาบสมุทรไอบีเรียนี้สิ แล้วนึกภาพดูว่าการขนส่งวัสดุก่อสร้างไปที่นั่นมันจะยากลำบากแค่ไหน ช่างก่อสร้างคงทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ และขอต้อนรับสู่ยิบรอลตาร์ดินแดนไกลโพ้นทะเลของอังกฤษ ผู้คนเริ่มสร้างป้อมปราการณที่แห่งนี้ในศตวรรษที่ 11 และต่อมาก็ได้บูรณะป้อมปราการให้มีสภาพดีขึ้นตลอดหลายศตวรรษ โดยการขุดอุโมงค์และเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับยอดผา และด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละ บวกกับทำเลที่ตั้งอันเป็นเอกลักษณ์ ป้อมปราการเหล่านี้จึงรอดพ้นจากการถูกปิดล้อมมานับครั้งไม่ถ้วน ทีนี้เรามาพูดถึงอินเดียกันบ้าง ป้อมปราการที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ ที่เรียกว่าชิตตอกา ป้อมปราการแห่งนี้สร้างขึ้นบนเนินเขาสูงประมาณ 180 เมตร และครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 3 ตารางกิโลเมตร โดยมีขนาดประมาณ 1 ใน 3 ของสนามบินนานาชาตินวร์กลิเบอร์ตี้ในนิวยอร์ก มันมีหอคอยและกำแพงป้องกันหลายแห่งตั้งอยู่ที่นี่ นับตั้งแต่การก่อสร้างในศตวรรษที่ 7 ซึ่งกินเวลานานเกือบ 1,500 ปี การจะเข้าไปในป้อมชิตกาให้ได้นั้น คุณต้องเดินไปตามถนนคดเคี้ยวยาว 1.62 กิโลเมตร แล้วจึงผ่านประตู 7 บานที่มีเหล็กแหลมติดอยู่ ที่ประตูเหล่านี้ยังมีหอคอยสังเกตการคอยเฝ้า ทำให้ป้อมนี้แทบจะไม่มีทางทะลวงผ่านได้ อินเดียเป็นประเทศที่มีอากาศร้อน ดังนั้นช่างก่อสร้างจึงคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย พื้นที่ของชิตกาถึง 40% จึงเต็มไปด้วยแหล่งน้ำ โดยมีอ่างเก็บน้ำถึง 84 แห่ง แต่ปัจจุบันเหลือเพียง 22 แห่ง และอ่างเก็บน้ำเหล่านี้เมื่อรวมกับน้ำฝนแล้ว สามารถมีน้ำให้ประชาชนประมาณ 50,000 คนใช้ได้นานเป็นเวลาถึง 4 ปี ปราสาทแห่งนี้เป็นที่ประทับของราชวงศ์อังกฤษมาเป็นเวลาพันปี สร้างขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 11 โดยพระเจ้าวิลเลียมผู้พิชิต ปราสาทวินเซอร์ยังคงเป็นพระราชวังหลวงอย่างเป็นทางการมาจนถึงทุกวันนี้ และดึงดูดนักท่องเที่ยวได้หลายล้านคน แต่เมื่อเกือบพันปีก่อน ปราสาทแห่งนี้เคยเป็นป้อมปราการยุทธศาสตร์สำคัญที่สร้างขึ้นริมแม่น้ำเทม ปราสาทวินเซอร์มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออังกฤษ ในการปกป้องเส้นทางตะวันตกไปยังลอนดอน และป้อมปราการหินที่แข็งแกร่งนี้ ก็ปกป้องปราสาทจากการโจมตีได้หลายครั้ง ปัจจุบันหากเราเดินผ่านผลงานชิ้นเอกทางสถาปัตยกรรมนี้ มันก็ยากที่จะเชื่อว่าที่นี่เคยเกิดการสู้รบครั้งใหญ่เมื่อหลายศตวรรษก่อน ยินดีต้อนรับสู่กลุ่มปราสาทที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรียกว่าปราสาทปราก ตั้งอยู่ในสาธารณรัฐเช็ก ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นป้อมปราการที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นงานศิลปะที่แท้จริงอีกด้วย พระราชวังและมหาวิหารแบบโกธิกยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายพันคนจากทั่วโลก ลองนึกภาพดูซิว่าจะเจ๋งแค่ไหนที่ได้เล่นซ่อนหาในป้อมปราการแห่งนี้ แม้ว่ามันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่น่าขนลุกก็ตาม แม้มันจะสร้างขึ้นในปีค.ศ. 880 แต่กลุ่มอาคารนี้ก็ยังคงดูน่าประทับใจและมีป้อมปราการที่แข็งแกร่ง และดูเหมือนว่ามันจะยังคงสภาพสมบูรณ์ต่อไปอีกหลายศตวรรษ คุณคิดว่ามีอาคารสมัยใหม่สักกี่หลังที่จะอยู่รอดได้เป็นพันๆปีแบบนี้ มาดูโครงสร้างที่ทันสมัยกว่านี้กันบ้าง ฟอร์ตน็อกในรัฐเคนตักกี้สร้างขึ้นในปี 1918 แต่หลายปีต่อมาในปี 1936 ช่างก่อสร้างก็ได้เพิ่มคลังเก็บทองคำแท่งของสหรัฐอเมริกาเข้าไปเป็นส่วนก่อสร้างที่อยู่ติดกัน โดยวิศวกรได้ปรับปรุงระบบรักษาความปลอดภัยของป้อมปราการสมัยใหม่แห่งนี้ เพื่อใช้เป็นที่เก็บสำรองทองคำอย่างเป็นทางการของอเมริกาไว้ให้มากที่สุด ผนังของอาคารนี้ประกอบด้วยหินแกรนิต คอนกรีต และเหล็กหลายชั้น ตัวห้องนิรภัยเองก็เป็นตู้เซฟที่มีความปลอดภัยสูง การเฝ้าระวังทางดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง การรักษาความปลอดภัย และเทคโนโลยียามรักษาความปลอดภัยล่าสุด ทำให้ฟอร์ตน็อกซ์เป็นหนึ่งในป้อมปราการที่ยากจะทะลุผ่านได้มากที่สุดในโลก และอาจกล่าวว่าเป็นตู้เซฟที่ปลอดภัยที่สุดในสหรัฐอเมริกา และแน่นอนว่าแทบไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าพวกเขาเก็บทองคำและโลหะมีค่าอื่นๆไว้ที่นั่นจำนวนมากแค่ไหน ป้อมปราการที่แปลกที่สุดในรายการของเราเป็นสิ่งก่อสร้างสนิมเกาะขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่เหนือปากแม่น้ำเทมส์และแม่น้ำเมอร์ซี่ ป้อมปราการมอนเซลในสหราชอาณาจักรนี้สร้างขึ้นเพื่อเฝ้าติดตามเรือดำน้ำข้าศึก แต่ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1950 เป็นต้นมา มันก็ไม่ได้ถูกใช้งานอีก ปัจจุบันหอคอยสนิมทั้ง 7 แห่งนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ไม่น้อย คุณอยากไปไหมล่ะ เมื่อเราเริ่มวิดีโอนี้ด้วยเรื่องของป้อมปราการโบราณ เราจึงขอจบด้วยเรื่องราวที่คล้ายกัน ป้อมปราการนี้น่าจะเป็นป้อมปราการที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ทีมนักโบราณคดีนานาชาติได้ค้นพบซากป้อมปราการโบราณในไซบีเรีย และสิ่งที่พวกเขาพบมีอายุประมาณ 8,000 ปี ป้อมปราการนี้เป็นของนักล่าสัตว์และนักเก็บของป่าที่อาศัยอยู่ในเขตหนาวนี้ นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีเคยเชื่อว่าการตั้งถิ่นฐานที่มีโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อน เกิดขึ้นหลังจากการถือกำเนิดของยุคเกษตรกรรม ปัจจุบัน ข้อกล่าวอ้างนี้กำลังถูกตั้งคำถาม นักล่าสัตว์และนักเก็บของป่าในไซบีเรียตะวันตกตกปลา ล่ากวางเอลและกวาง และใช้หอกที่มีปลายหินและกระดูก พวกเขาสร้างภาชนะเซรามิกเพื่อเก็บไขมันและเนื้อสัตว์ โดยที่ยังไม่มีการทำการเกษตร ไม่มีการปลูกข้าวสาลี ไม่มีการขุดแปลงปลูก พวกเขาใช้ชีวิตแบบเร่ร่อนเป็นส่วนใหญ่ แต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขายังสามารถรวมตัวกัน และสร้างชุมชนขนาดใหญ่ได้เช่นกัน จนถึงปัจจุบันมีสถานที่คล้ายๆกันอยู่ประมาณ 10 แห่งจากยุคหินในไซบีเรีย อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งคิดว่าป้อมปราการนี้จะดูเหมือนปราสาทยุคกลาง เพราะผู้คนในสมัยนั้นยังสร้างบ้านจากดิน และทำกำแพงเสริมด้วยรั้วไม้กัน แต่ทำไมผู้คนจึงเริ่มสร้างป้อมปราการที่นั่นล่ะ ไทกาไซบีเรียนั้นอุดมไปด้วยแม่น้ำและทะเลสาบที่เต็มไปด้วยปลา มีสัตว์ขนาดใหญ่มากมายอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ เห็นได้ชัดว่าทรัพยากรเหล่านี้เป็นทรัพยากรที่มีการแข่งขันแย่งชิงกันเพื่อครอบครองดินแดนและเพิ่มจำนวนประชากร ผู้คนจึงเริ่มสร้างสิ่งปลูกสร้างป้องกัน ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ได้สันนิษฐานว่าไม่มีความขัดแย้งหรือการแข่งขันที่รุนแรงระหว่างนักล่าและรวบรวมอาหาร แต่การค้นพบในไซบีเรียตะวันตกนี้ แสดงให้เห็นว่าแม้กระทั่งเมื่อ 8,000 ปีก่อน มนุษย์ก็ไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์ยุคปัจจุบันมากนัก